สวัสดีมิตรรักแฟนจูจูตสึไคเซ็นทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็มาทำคลิปที่มีคนขอมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะหลายคอมเมนต์เนี่ยขอมาแบบค่อนข้างเยอะมากตั้งแต่เกมเปิดตั้งแต่เกมเปิดเลยเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะก็คือก็มีคนพิมพ์ขอขอมาเรื่อยจนถึงคลิปปัจจุบันที่เพิ่งลงไปตอนเอ่อบ่ายก็มีคนพิมพ์ขอมานะนั่นก็คือเอ่อแนะนำแพ็คเติมเกมว่าแพ็คไหนควรเติมบ้างนะสำหรับใครที่เป็นสายงบน้อยหรือว่าสายประหยัด หรือว่าอาจจะถึงงบกลางๆหน่อยแบบไม่ได้แบบเวอร์วังมากนะก็เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำกันแล้วก็เป็นแพ็คที่ผมเติมด้วยนะณปัจจุบันก็เดี๋ยวจะเอาแค่อันที่ผมคิดว่ามันจำเป็น แต่ว่าบางอันที่ผมเติมเนี่ยมันก็เป็นการแค่เอ่อเหมือนแบบผมอยากทดลองดูว่าแพ็คเนี่ยมันเติมแล้วมันได้อะไรบางอันผมเติมแล้วแบบอ้าวไอ้เหี้ยแม่งไม่เห็นได้ตามที่กูคิดเลยวะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยอ่ะมาเริ่มจากอันแรกเลยนะแพ็คที่แนะนำให้เติมเลยสำหรับใครที่เป็นสายงบน้อยสายประหยัดนะก็คือกดมา story อันนี้ปุ๊บกด Quick Battle มันจะคือแพ็คอันนี้ Active อันนี้ไออันนี้ อันนี้นะ คือแพ็คที่ควรจะเติม เดี๋ยวมาดูกันว่าเติมแล้วมันได้อะไรบ้าง กดตรงนี้ Top Up แล้วก็เอ่อตรงไหนวะ อ่ะ อันนี้ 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 จะเป็นแพ็คอันนี้ ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาทต่อ หนึ่ง เดือน อันนี้มันเป็นแพ็ครายเดือนเหมือนกัน ก็คือ สี่ร้อย บาทต่อ หนึ่ง เดือน อันที่มันจะได้เนี่ย ก็คือเราสามารถกด Quick Battle เพิ่มได้ทั้งหมด สาม ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเสียเพชร เอ่อ ตามครั้งแหละ จำไม่ได้ว่ามันครั้งละเท่าไหร่ แต่ว่ามันสามารถกด เอ่อ ตีด่วนเพิ่มได้ สาม ครั้ง ทำ <coughs> ทำให้เราเนี่ย เวลไวขึ้น แล้วก็ เอ่อ ได้ตัวละครได้ไอเทมอะไรค่อนข้างเยอะขึ้นนะ เพราะว่าการกด Quick Battle เนี่ย มันได้ของค่อนข้างดีเนี่ยให้ดูนี้ อ่ะ มันจะได้เป็นทางด้านของหิน เอ่อ ได้เพชร ได้ของอัพอุปกรณ์ แล้วก็ได้พวก เอ่อ ของอัพตัว แล้วก็จะมีทางด้านของพวกของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกอาวุธแดงหรืออะไรพวกนี้ อ่ะ กดไปซะละ อ่ะ นั่นแหละประมาณนั้น แล้วก็มีทางด้านของพวกเหมือนเม็ดรูนอ่ะ เออ ที่มันเหมือนรูนอ่ะ อันเนี้ย
僕は最強だからね。
เอ่อ อันนี้ อันนี้
僕についてくれば
ที่เป็นเหมือนอันเนี้ยแต่ว่าเป็นขั้นสีเขียวอ่ะ มันก็จะสามารถหาได้จากส่วนนี้ด้วยนะ
結構面白いもの見れると思う。
เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราสามารถกด Quick Battle เพิ่มได้เนี่ย ต่อวัน สาม ครั้งเนี่ย มันทำให้เวลเราขึ้นไว แล้วก็เราจะได้ทรัพยากรในการอัพของเนี่ยค่อนข้างเยอะขึ้นนั่นเองนะ เนี่ยคือดีมากๆนะ ในราคา สี่ร้อย บาท นะนะ สี่ร้อย บาทต่อ หนึ่ง เดือน อ่ะ แล้วก็มี มันจะมีทางด้านของ Challenge เอ่อ Challenge อันเนี้ยสามารถกด skip ได้ Solo Hunt สามารถ skip ได้ แล้วก็ Night Hunt สามารถ skip ได้ แล้วก็ได้รับเป็นทางด้านของตั๋วเนี่ย สิบ อัน อันนี้น่าจะได้ทุกวันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะ แล้วก็เวลาเติมครั้งแรกเนี่ย มันจะได้เหมือนได้ตั๋ว สิบ อัน ได้นี้ สองร้อย แล้วก็ได้ทางด้านของอันนี้ เอ่อ เป็นทางด้านของกรอบของโกโจ อ่ะ เป็นนี่กรอบโกโจ แล้วก็เอฟเฟกต์กรอบเนี่ยจะอยู่ สามสิบ วัน ซึ่งกรอบเนี่ยมันก็มีเอฟเฟกต์ของมันเหมือนกันนี่ เฟรมตรงนี้ของโกโจ เอ่อ อันนี้เอฟเฟกต์ก็คือ เอช พี บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Attack บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอช พี บวก สองพัน Attack บวก สองร้อยห้าสิบ อันนี้คือเราจะใช้อันนี้หรือไม่ใช้ก็ได้ แค่เรากดเปิดไว้มันจะได้เอฟเฟกต์เหมือนกัน อ่ะ อย่างที่ผมใส่นี่อยู่นะ เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ เอช พี สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือของถาวรนะ อันนี้กดไม่ใส่ปั๊บ พลังไม่ได้ลดนะ เวลากดใส่นี่ปุ๊บ พลังก็ไม่ได้เพิ่ม ก็คือแค่เราปลดไว้อะมันก็เอ่อมีผลเหมือนกัน ส่วนเราอยากใช้กรอบไหนเนี่ยได้เหมือนกันหมด แล้วแต่เลยว่าเราอยากใช้กรอบไหนนะ อันนี้คือไม่มีผลนะ นี่เผื่อใครอยากรู้นะ อ่ะ ถัดไป แล้วก็มันจะมีทางด้านของแพ็คสองอันเนี้ยที่มันใช้เพชรในเกมซื้อ ซึ่งมันซื้อแล้วมันก็ได้ของเอ่อได้ของได้เพอ่าได้ตั๋วได้อะไรพวกเนี้ยซึ่งก็แนะนำให้ซื้อไปเลยนะเนี่ยคือค่อนข้างเอ่อดีพอสมควรอยู่มันมันเอาจริงมันมันมันไม่ได้แพงอ่ะเออซื้อซื้อก็ถือว่าจบแล้วเพราะไงมันซื้อได้อ่ะแล้วก็ทางด้านของแพ็ครายเดือนอันนี้เอ่ออันเนี้ยผมจะซื้อเป็นแค่สองอันทางขวาอันกลางอันขวาส่วนอันทางซ้ายอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อันเนี้ยมันคือรายรายสัปดาห์นะเจ็ดวันร้อยยี่สิบห้าบาทต่อเจ็ดวันแต่ละวันเนี่ยเราจะได้ทางด้านของ อี เอ็กซ์ พี สีม่วงหนึ่งอัน อี เอ็กซ์ พี อ่าแล้วก็เงินสีม่วงหนึ่งอันซื้อครั้งแรกจะได้เพชรอ่าไม่ใช่ซื้อครั้งแรกกดซื้อปุ๊บเนี่ยมันจะได้ทางด้านของอันเนี้ยหนึ่งพันแล้วก็ได้เอ่อ อี เอ็กซ์ พี อีกประมาณล้านหนึ่งอ่ะเอาจริงก็ถ้าใครอยากเร่งเวลอ่ะมันก็สามารถได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็อยู่ในราคาอ่าร้อยยี่สิบห้าบาทต่อเจ็ดวันเดือนหนึ่งก็ประมาณสี่ก็ประมาณ พัน อ่าไม่ใช่พันดิห้าร้อยอ่ะเดือนนึงเนี่ยตีไปประมาณห้าร้อยถ้าใครจะซื้ออันนี้นะประมาณสี่ สี่แพ็คต่อหนึ่งสัปดาห์อ่ะส่วนหน้าของอันกลางเนี่ยมันเป็นอ่ารายเดือนอ่ะเวลาซื้อเนี่ยแต่ละวันเราจะได้เพชรสองร้อยแล้วก็เวลาซื้อครั้งแรกเนี่ยมันจะได้เป็นอันนี้เอ่อสามร้อยกับอันนี้สิบอันแล้วก็แต่ละวันเนี่ยเราจะได้สองร้อยสูงสุดก็คือเดือนนึงเนี่ยหกพันแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยฝั่งขวาจะเป็นการซื้อแบบซื้อครั้งเดียวจบฝั่งขวานี้น่าจะสักหก หกร้อยบาทมั้งอันนี้นะหกร้อยบาทแต่ว่ามันเป็นบัตรตลอดชีพมันจะมี time เห็นไหม limit time เนี่ยก็คือเป็น infinity คือตลอดชีพเลยแต่ละวันเนี่ยเราจะได้เพชรห้าร้อยแต่ละวันแต่ว่าเนี่ยมันคือว่าสามสิบวันได้รับ หมื่นห้าพัน แต่ว่ามันเป็น limit อ่ะมันเป็น infinity อ่ะเออมันก็คือไม่มีผลอ่ะก็คืออยู่ได้เรื่อยๆได้วันละห้าร้อย ห้าร้อยเรื่อยซื้อครั้งแรกจะได้เป็นเก้าร้อยกับอ่านี่ห้าอันอ่ะประมาณนี้แล้วก็พวกแพ็ค วี ไอ พี อันเนี้ย ใครเติมถึง V ไหนอ่ะผมแนะนำให้ลองกดซื้อซื้อดูมาดูเอาว่าไหนมันคุ้มอันไหนไม่คุ้มเนี่ยอันเนี้ยคุ้มคุ้มเนี่ยก็ซื้อซื้อซื้อไว้อ่ะประมาณนี้อ่ะถัดไปเป็นทางด้านของแพ็คเอ่อ pass แล้วกันนะแพ็ค Royal Pass อันเนี้ยอันนี้คือแล้วแต่คนแล้วกันนะว่าใครจะซื้อไม่ซื้ออย่างเนี้ยอันแรกเนี่ยผมกดซื้อไปแล้ว มันจะได้เป็นทางด้านของเอ่อกรอบมันจะมีกรอบกรอบ ในนี้ไม่เห็นมันมันกรอบอะไรวะจำไม่ได้แล้วว่ากรอบอะไร เอ่อ กรอบอันไหนวะกรอบอันนี้หรืออันนี้เนี่ยประมาณสองกรอบเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันกรอบไหนนะที่มันได้จาก Royal Pass ไออันแรกสุดอะอะแล้วก็เวลาซื้อเนี่ยมันก็จะได้ข้างแถวข้างล่างใช่ไหมของมันก็จะมีแบบพวกตั๋วอย่างเงี้ยได้ตั๋วแล้วก็ได้เอ่อเศษฉาดตัวละครนะมันจะมีค่อนข้างเยอะน่าจะได้สักสองร้อยห้าสิบฉาดกับตั๋วอีกสี่สิบหรือแปดสิบกว่าใบอะไรประมาณนั้นนะอะก็ถือว่าคุ้มอยู่ในราคาสี่ร้อยแล้วก็ทางด้านของอันนี้เป็นแรงที่สองก็คือเอ่อราคาสี่ร้อยเหมือนกันแล้วก็เราจะได้เป็นทางด้านของกรอบอันนี้กรอบก็จะอยู่ถาวรนะเป็นกรอบอันนี้ซื้อซื้อปุ๊บเนี่ยจะได้เลยก็คือไม่ต้องเก็บเวลซื้อปุ๊บเนี่ยมันจะได้ข้างบนเลยเนี่ยอันข้างบนเนี่ยซื้อปุ๊บได้เลยส่วนอันข้างล่างเนี่ยก็คือรางวัลทั้งหมดของเลเวลตันเนี่ยเนี่ยจนเก็บจนถึงเลเวลตันเนี่ยมันจะได้ของตันเนี่ยก็คือได้เนี่ยเป็นสีทองเป็น เขาเรียกว่า rune แล้วกันนะ Special Curse Cell เนี่ยอะเป็นเป็นเป็นเหมือนหิน rune อะอะอันเนี้ยได้สีทองหนึ่งอัน ได้สีม่วงหนึ่งอัน ได้ของเอ่ออัพตัว สี่พัน แล้วก็ได้อ่าทรายไว้รี skill ของ rune อีกหนึ่งอัน เอ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็ของไว้อัพเอ่อ Spirit Water ไว้อัพชิกิกามิอ่ะแล้วก็จะเป็นทางด้านของอันนี้เอ่อเทนเกนคริสตัลไว้เปิดพวกตู้เฉพาะแสงมืดหรืออะไรพวกเนี้ยอ่ะได้อีกสิบสามอันได้ตั๋วอีกเก้าสิบห้าแล้วก็ได้อันนี้เอ่ออีกอีกหกอัน ได้นี่หกอัน เผื่อใครไม่รู้นะว่านี่เอาไปทำอะไรได้นี่กดตรงนี้ไปบอกอันนี้ปุ๊บเดี๋ยวนะขอกด refresh ก่อนแป๊บหนึ่งมีอะไรดีเปล่าอันที่เราได้นั้นอ่ะมันจะเป็นระดับสูงอันนี้หกอัน ระดับสูงเนี่ยถ้าเราดวงดีเนี่ยเรารีเนี่ย refresh ไปเนี่ยมันจะมีโอกาสออกแสงมืดเราก็จะมีโอกาสหาตัวละครแสงมืดได้จากในอันนี้ด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าผมแนะนำให้ดองให้ได้สักหนึ่งร้อยตั๋วก่อนแล้วก็ค่อยมาเปิดทีเดียวอันนี้น่าจะดีกว่าอ่ะประมาณนี้สำหรับทางด้านของแพ็คเอ่อ Royal Pass เอาจริงๆมันมีอันอื่นอีกนะเป็น Edit อันนี้อันนี้ราคาแปดร้อยได้กรอบอันนี้สามสิบวันกรอบเนี่ยอยู่ได้แค่สามสิบวันแล้วก็เอ่อของรางวัลเนี่ยอันเนี้ยมันจะรีเอ่อรีทุกสามสิบวันหรือไม่ก็ถ้าเราเก็บ pass เต็มก่อนมันอาจจะรีก่อนประมาณนั้นก็คือใครที่แบบว่าอยากเร่งตั๋วเร่งคริสตัลเนี่ยสามารถเติมนี้ได้แปดเอ่อแปดร้อยแต่จริงๆถ้าตามความรู้สึกผมเท่าที่ผมเคยเอ่อเล่นมาของเกมยาบะนะอันเนี้ยเอาเต็มที่เลยนะครึ่งเดือนครึ่งเดือนหรือประมาณสิบกว่าวันเราน่าจะเก็บ quest หมดแล้วมันก็จะรีให้อันนี้คือการปั๊มแบบเร็วมากแต่ว่าแลกกับเงินที่เราเสียไปประมาณนั้นถ้าใครไม่รีบก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะนี้แล้วอย่างคืออันเนี้ยมันอยู่แค่สามสิบวันไม่ใช่ของถาวรแต่ว่าถ้าเป็นสองอันบนเนี่ยสองอันบนเนี่ยมันเป็นของถาวรซื้อแล้วก็เราได้กรอบสวยๆได้ใช้เลยเห็นไหมเป็น Infinity กรอบถาวรกรอบสวยๆถ้าอยากเติมก็แนะนำเติมสองอันบนก่อนก็ได้ราคาถูกกว่าแล้วก็ได้ของเยอะแต่ว่ามันซื้อได้แค่ครั้งเดียวอันนี้คือมันไม่มีรีไม่มีรีส่วนอันเนี้ยมันจะรีทุกหนึ่งเดือนแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าเราเก็บครบก่อนมันน่าจะรีก่อนประมาณนั้นอ่ะส่วนนี้เป็นอันที่สองราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเหมือนกับอัน Edit เลยก็คือรีทุกหนึ่งเดือนเหมือนกันถ้าเก็บครบก่อนก็น่าจะเอ่อรีให้แล้วก็กรอบอันนี้ก็อยู่แค่สามสิบวันเหมือนกันประมาณนี้แล้วก็ของที่ได้เนี่ยอันนี้จะเป็นทางด้านของตู้เอ่อเป็นตัวละครเอ่อแสงมืดเป็นตัวละครแสงมืดประมาณนี้ก็ในราคา หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยได้แสงมืดหนึ่งตัวแล้วก็ได้เทนเกนคริสตัลอีกยี่สิบเก้าอันก็ถือว่าได้แสงมืดประมาณตัวตัวครึ่งอะประมาณนั้นเพราะยี่สิบเก้าอันเนี่ยเราไปสุ่มในตู้ Faction Summon ห้าสิบ ครั้งเนี่ยมันจะได้ทางด้านของตัวละครแสงมืดหนึ่งตัวอันนี้ได้ยี่สิบเก้าก็เกินเกินครึ่งเกินครึ่งตัวไปอีกอันนึงอะได้ได้ครึ่งตัวกับแขนอีกสักข้างนึงก็ได้อะของตัวละครประมาณนี้ก็แล้วแต่ว่าจะเติมหรือไม่เติมนะนี้แต่ว่าแนะนำให้เก็บไว้เติมตอนช่วงกิจกรรมเอ่อเติมเงินเกมนี้มันน่าจะมีกิจกรรมเติมเงินหรืออะไรพวกนี้ปะน่าจะมีทุกเกมเลยอะประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างคืออันนี้อันนี้คือแพ็คร้อยเอ่อร้อยร้อยดอ ออันเนี้ยตอนแรกเนี่ยผมอ่านข้างล่างอ่ะมันบอกว่าเหมือนประมาณว่าซื้อแล้วมันจะได้ฟรีเจ็ดวัน ผมก็นึกว่าแต่ว่าซื้อเสร็จปุ๊บเราจะได้ฟรีไปเจ็ดวันโดยที่เราไม่ต้องรอ แต่พอซื้อปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งได้แค่เจ็ดวันที่กูผ่านมา ก็คืออ่ะอันเนี้ยคือแพ็คที่ผมบอกว่าเป็นการทดลองซื้อ ตอนแรกก็ว่าอ่ะซื้อซื้อเสร็จปุ๊บอ่ะเราจะได้เจ็ดวันเลย จนถึงนู่นเลยแบบไม่ต้องรอ เพราะว่ามันมีกิจกรรมดันพลังอันนี้ ผมอยากได้กิจกรรมดันพลังด้วยเออก็เลยแบบจะรีบดันตัวละคร แต่พอซื้อแล้วเอาไอ้ชิบหาย <laughs> ประมาณนั้นอ่ะมันจะมีสองราคาเนี้ยสี่ร้อย สี่ร้อย จะได้แค่แถวกลางที่เป็นตั๋วอันธรรมดา แต่ถ้าพันสองเนี่ยจะได้สองแถวเลย ได้ตั๋วคริสตัลเอ่อเทนเกนด้วย แล้วก็ได้ตั๋วอันกลางด้วยอ่ะประมาณนี้ อันนี้แล้วแต่คนนะ อันนี้คือผมซื้อเป็นวิทยาทาน มาถัดไปเป็นทางด้านของอันนี้ อันเนี้ยมันเป็นของเอ่อเซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันรวมของทุกเซิร์ฟหรือว่าเฉพาะเซิร์ฟของผมนะ อันเนี้ยถ้าเวลาเราซื้อเนี่ยมันจะนับหนึ่งอัน สมมติอันเนี้ยผมอันนี้ผมเติมแล้วนะ ถ้าสมมติมีคนเติมหนึ่งคนเนี่ยมันก็จะขึ้นหนึ่งอันเป็นสี่ร้อยสี่สิบอ่ะ เวลาสี่ร้อยสี่สิบเสร็จปุ๊บมันจะมีของรางวัลตรงนี้ แล้วก็มันจะมีของอ่า lucky list ฝั่งซ้าย เนี่ยเวลาเราติด lucky list เนี่ยเราจะได้ของรางวัลอ่าผมจำไม่ได้ว่าล่าสุดผมได้อันไหนไป แต่ว่ามันได้อันนี้ด้วยนี่ ได้อันนี้ด้วยหนึ่งอันนี่ ได้แพ็คอันนี้เลยนะหนึ่งแพ็ค แล้วก็ได้เพชรกับตั๋วของฝั่งทางขวานี่แหละ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าผมได้มาเท่าไหร่นะ เออประมาณนั้น อันนี้ถือว่าคุ้มนะสองร้อยถือว่าซื้อเนี่ยน่าจะได้ทั้งเซิร์ฟ แล้วก็ถ้าหมดกิจกรรมเนี่ยทั้งเซิร์ฟน่าจะได้ตามตาม rate ที่มันอยู่เนี่ย อย่างเนี้ยมันอยู่สี่สามเก้าก็ได้แค่สี่ร้อยเพราะว่ามันไม่ถึงสี่ห้าศูนย์อะไรประมาณเนี้ยอ่ะ แล้วก็เอ่อมีอันไหนอีกว่า เดี๋ยวนะผมขอนึกก่อนเอ่ออันนี้เหรอ อันเนี้ยเป็นรายวัน วันวันหนึ่งมันจะมีให้ซื้อตรงเนี้ยร้อยยี่สิบห้าบาทร้อยยี่สิบห้าบาทคือเหมาหมดทุกอันเลย มันจะได้ของรางวัลได้อะไรพวกเนี้ย แต่ว่านี่คือมันเปลืองรายวันนะ มันไม่ใช่พวกรายเดือนไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่นี่ผมซื้อแล้วก็เลยซื้อเอา อ่ะ ส่วนอันนี้ ส่วนอันเนี้ยมันเป็นอันที่เอ่อเป็นรายเดือนเหมือนกัน อันบนเนี่ย super value เนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นเอ่อแปดร้อยบาทต่อหนึ่งเดือนนี่ ต่อหนึ่งเดือน แต่ว่าอันเนี้ยถ้าสมมติเนี่ยมันผ่านมาสามวันแล้วใช่ไหมถ้าสมมติอันเนี้ยเป็นวันที่สี่นะ ถ้าผมซื้อวันที่สี่ปุ๊บ มันจะได้ทุกอันเลยที่ผ่านมาอ่ะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรารอจนถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยสามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วเราเติมเนี่ย มันก็ได้ทั้งเดือนเลย ทั้งหมดหน้ากระดานนี่เลยที่เราเอา ก็อันเนี้ยผมจะรอตอนช่วงกิจกรรมเติมเงินแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าเกมนี้มีหรือเปล่า ถ้ามีผมก็จะเติม แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะไม่เติม อันนี้สองอันนี้เลยสองอันเลย อันบนเนี่ยมันจะได้เป็นเทนเกนคริสตัล แล้วก็ได้อ่าสุ่ม shard ของแสงมืด อ่าแล้วก็ได้มีได้เพชรได้อะไรพวกเนี้ย อ่ะ ได้ตั๋วสุ่มได้อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยเพชรหกพันที่อัพตัวแปดพันอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ถ้าเป็น Luxury เนี่ยมันก็จะได้เทนเกนสามห้าแล้วก็แสงมืด แล้วก็เป็นแสงมืดหนึ่งตัวเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ย อันนี้คือของเพชรหมื่นหกเอ่อตั๋วอันเนี้ยอีกยี่สิบใบได้ตั๋วธรรมดาอีก อันนี้ราคาพันเก้ากว่าก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะอ่ะและอีกอันหนึ่งคือคุ้มสุดๆ มีคนถามมาเยอะมากๆว่าทำยังไงให้เพชรเยอะๆนะ ผมเลยบอกไปว่าเติมครับ <laughs> นี่แพ็คนี้เลยกาวฟัน อันนี้คืออ่าเยอะมากๆ มีอยู่สอง สองขั้นด้วยซ้ำนะอ่า ขั้นแรกขั้น Silver เนี่ยก็คือจากเลเวลห้าจนถึงเลเวลห้าสิบถ้าเราเติมเนี่ยอันนี้ผมจำราคาไม่ได้นะถ้าเราเติมเนี่ยถ้าเราเก็บจนถึงเลเวลห้าสิบเนี่ยเราจะได้เพชรทั้งหมดเนี่ยสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเพชรอันนี้คือทั้งหมดที่มันจะได้นะสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเพชรอันนี้ประมาณสี่ห้าร้อยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณสี่ห้าร้อย สี่ห้าร้อยได้สามหมื่นเจ็ดพันเนี่ยอันนี้ถือว่าคุ้มมากๆในการปั๊มเพชรอ่ะแล้วก็อีกอันนึงคือขั้นโกอันนี้คือมันจะปลดเอ่อน่าจะปลดตอนเลเวลห้าสิบขึ้นประมาณนั้นอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาเติมทีหลังเพราะว่ามันถึงเติมตอนเนี้ยจ่ายหกร้อยไปมันก็ไม่ได้อะไรอ่ะเพราะว่าเลเวลผมยังไม่ถึงอืมรอเลเวลร้อยค่อยเติมทีเดียวก็ได้นะเนี่ยคือไม่เสียหายเลยเพราะเนี่ยมันอยู่ถาวรไม่มีเวลาหมดอยู่แล้วเนี่ยรอกิจกรรมเติมเงินมาแล้วค่อยเติมทีเดียวก็ได้อันนี้ถือว่าคุ้มมากเติมเนี่ยมันได้ทั้งสองฝั่งนะซ้ายขวานะถ้าไม่เติมอ่ะได้แค่ฝั่งซ้ายอันเนี้ยราคาหกร้อยเติมหกร้อยบาทได้ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย เพชรแต่ว่ามันต้องเล่นยาวจนถึงเลเวลร้อยอ่ะประมาณนี้แล้วก็อ่าอันนี้อันนี้คือถ้าเราเติมรายวันเนี่ยมันจะได้ในการหมุนหนึ่งอันอันนี้คือวัตถุต้องสาปหนึ่งอันที่เราจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้อ่ะมันเป็นของเอ่อฟังก์ชันในเกมอันนี้เป็นการเติมรายวันเติมหนึ่งวันกี่แต้มสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวจำไม่ได้หกสิบ gem ประมาณสามสิบกว่าบาทอ่ะเติมสามสิบกว่าบาทจะนับหนึ่งครั้งเติมต่อเนื่องสิบห้าวันเนี่ยมันก็จะได้ของประมาณเนี้ยเนี่ยถ้าผมเติมพรุ่งนี้ปุ๊บผมก็ได้ของรางวัลที่หกถัดไปก็ได้ของรางวัลที่เจ็ดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อันนี้อันนี้ไม่มีให้เติมอันนี้ weekend อันนี้เป็นของฟรีไม่เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะแล้วก็เป็นอันนี้ start เอ่อ starter event ของทางด้านของเมกุมิอันเนี้ยแล้วแต่ว่าใครจะเติมไม่เติมแต่ว่าใครอยากเป็นสายสะสมถ้าเป็นสายสะสมให้กดตรงนี้นี่ Ascension อะไรตรงนี้นี่ตอนเมกุมิหนึ่งดาวแดงเนี่ยมันจะมีกรอบให้ซื้อเป็นกรอบตัวละครของเมกุมิน่าจะราคาสองร้อยหรือสี่ร้อยประมาณเนี้ยอ่ะอันนี้คือกรอบถาวรเดี๋ยวจะให้ดูกรอบถาวรนะแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามันวนมาหรือเปล่านะกรอบไหนวะกรอบเนี่ย Under Moon น่าจะเป็นอันนี้มั้งอันนี้ของโกโจอันนี้ฟรีน่าจะเป็นอันเนี้ยกรอบเอ่อกรอบเนี่ย Under Red Moon เนี่ยอันนี้คือกรอบถาวรเนี่ย Infinity ผมไม่แน่ใจว่ามันจะวนมาหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเติมไว้ก่อนประมาณสองถึงสี่ร้อยประมาณนั้นเออก็ไม่ได้แพงมากกลางๆแล้วกันเอาจริงมันจะมีแพ็คอีกอันนึงที่เป็นรูปตัวละครเอ่อเกโทสติวเดนน่ะเติมน่าจะประมาณสี่ร้อยอ่ะเติมสี่ร้อยเสร็จปุ๊บมันจะได้เป็นกรอบอันเนี้ยจูสึสปิริตแล้วก็ได้อะไรอีกไม่รู้นะจำไม่ได้ละเออจำได้แค่นั้นน่าจะมีอะไรอีกวะเดี๋ยวผมขอดูก่อนเออเนี่ยแล้วถ้าใครเติมถ้าใครเติมตอนกิจกรรมตอนแรกๆเนี่ยอันนี้ login เอ่อกิจกรรมอันนี้นะเป็นกิจกรรมอันนี้ถ้าเราเติมจนถึงเนี่ยหนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยแต้มของมันเนี่ยมันจะได้ของรางวัลสามอย่างนี้สามเซตก็คือได้โกโจหนึ่งตัวแล้วก็ได้เซตแดงเนี่ยหนึ่งชิ้นอ่าได้เซตแดงหนึ่งเซตอ่ะอันนี้สองชิ้นอันนี้สองชิ้นอันนี้สองชิ้นต้องเติม หนึ่งพันแปดร้อย แต้มก่อนแล้วก็ login สามวันจะได้สามเด้งเลยแล้วก็อันนี้ก็จะได้หมดเลยแต่ว่า login สามวันนะวันแรกวันสองวันสามประมาณนี้อันนี้ก็เหมือนกันหนึ่งพันแปดร้อยแต้มถามว่ากี่บาท หนึ่งพันแปดร้อย แต้มเอ่อ ประมาณพันสองอ่ะประมาณหนึ่งพันสองร้อยบาทหนึ่งพันสองร้อยบาทเอ่อเราจะได้ทางด้านของ โกโจแล้วก็แพ็คที่ผมบอกไปข้างต้นประมาณนั้น แต่ว่ารวมๆแพ็คเนี่ยถ้าเอาอันที่มันจำเป็นนะ ผมแนะนำให้เติมแพ็คที่มันเป็นรายเดือน รายเดือนแพ็คไหนที่เติมแล้วมันเป็นระยะยาวอ่ะอันนั้นอ่ะค่อนข้างคุ้มหมด เติมหนึ่งครั้งอยู่ได้หนึ่งเดือน ไม่ว่าจะเป็นเอ่อแพ็ค Quick Battle แพ็คเอ่อเพชรรายเดือน หรือว่าแพ็คอะไรที่มันอยู่เป็นรายเดือนอ่ะผมว่ามันค่อนข้างคุ้มหมด แพ็คเอ่อที่ได้เพชร สี่หมื่นกว่าหรือแปดหมื่นกว่าๆอะไรประมาณนั้นอ่ะมันคุ้มแต่ว่าเอ่อสิ่งที่เราต้องแลกก็คือเราต้องเล่นระยะยาว ถ้าคุณคิดว่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟหรือว่าจะเลิกเล่นไวอ่ะแนะนำให้ไม่เติมแล้วกันนะมันไม่คุ้ม แต่ถ้าเราจะเล่นแบบเล่นยาวทำเอ่อชอบเกมนี้รอตัวละครใหม่ๆเรื่อยเล่นกับเพื่อนอะไรพวกเนี้ยแนะนำให้เติมไอเนี้ย มันจะค่อนข้างคุ้มมากๆประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแพ็คที่เติมน่าจะ ผมน่าจะบอกไปค่อนข้างครบหมดนะเออน่าจะครบหมดทุกแพ็คแล้วแหละเท่าที่ผมเติมนะเท่าที่ผมเติมเนี่ยอ่า อันที่ผมพูดไปข้างต้นเนี่ยก็คือเติมไปแทบจะหมด แล้วก็มีนอกเหนือจากนี้อีกด้วยบางอันที่มันเป็นเอ่อเป็นการทดลองของผมเองที่เติมเพื่อการเรียน <laughs> เพื่อเพื่อประสบการณ์ของตัวเองแล้วกันนะอ่ะประมาณนั้นโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็เนี่ยแหละคลิปที่มีคนขอมาค่อนข้างเยอะที่สุดนะแล้วก็เดี๋ยว ตัวละครเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยทำให้แล้วกันนะมีขอมาค่อนข้างเยอะหลายตัวเลยแหละเดี๋ยวค่อย ทยอยทำให้แล้วกันจะรีบทำให้มันครบ ทุกตัวแล้วกันเพราะเดี๋ยวเอ่ออีเวนต์ใหม่จะมาแล้วพรุ่งนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่นะเอ่อเมงูมิเสร็จน่าจะเป็นเกโทต่อนะเกโทร่าง ร่างภาคซีโร่อะร่างภาคที่ใส่ชุดชุดเขียวอะนึกออกไหม เนี่ยเกโทร่างที่ใส่ชุดเนี่ยเออ นั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมาแล้วของเซิร์ฟผมนะก็เดี๋ยวรอรอดูกิจกรรมพรุ่งนี้ก่อนอ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม